สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยเราก็ประมาณนี้แหละครับ เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ประเทศไทยของเราก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ กุ้งก้ามแดงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ จะมีพฤติกรรมการกินอาหารที่น้อยลงนะครับ ดังนั้นผู้ที่เลี้ยงกุ้งก้ามแดงควรให้อาหารลดลงนะครับ เช่น เราเคยให้อาหารกุ้งวันละหนึ่งครั้ง อาจจะเปลี่ยนเป็นสองวันต่อหนึ่งครั้ง หรือให้เวลาเดิมแต่ลดปริมาณอาหารลงนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสีย และเราควรมีการให้อาหารเสริมประเภทวิตามินซีกับกุ้งด้วยนะครับ เช่น กล้วยน้ำว้าสุก ใบหูกวางแห้งนะครับ ที่จะมีสรรพคุณในการช่วยฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ให้กับกุ้งนะครับ และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับกุ้งเราด้วยนะครับ หลังจากนั้นในบ่อกุ้งของเรานะครับ ก็ควรที่จะหาวัสดุหรือที่หลบใส่เข้าไปในบ่อกุ้งของเราด้วยนะครับ เพื่อลดการสัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงดึก เช่น ผ้าสแลน ท่อ พี วี ซี ตัดเป็นท่อนนะครับ และการนำผ้าสแลนหรือฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาปิดปากบ่อที่เลี้ยงกุ้ง เพื่อทำให้อุณหภูมิในบ่อไม่แกว่งจนเกินไป และเป็นการช่วยเหลือกุ้งก้ามแดงของเราได้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงกุ้งก้ามแดงมานะครับ ก็จะพบว่าในช่วงหน้าหนาวนะครับ กุ้งก้ามแดงจะมีการผสมพันธุ์ลดลงนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของฤดูนี้นะครับ และการเปลี่ยนถ่ายน้ำเราก็สามารถเปลี่ยนถ่ายได้ตามปกตินะครับ เช่น ทุก สิบห้า วันหรือทุก สามสิบ วันก็แล้วแต่เรา และการใส่น้ำในบ่อนะครับ ควรเพิ่มปริมาณจากเดิม เช่น ปกติเราใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ เราก็เพิ่มเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเป็นต้นนะครับ และถ้าจะให้ดีเราก็ควรมีสาหร่ายจอกแหนไว้ในบ่อกุ้งของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นอาหารเสริมและที่หลบ ให้แก่กุ้งได้ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้ใส่พอประมาณ พอให้กุ้งมีพื้นที่เดินบ้างนะครับ อากาศหนาวนั้นนะครับ บางพื้นที่มันก็จะหนาวไม่มากนะครับ บาง บางพื้นที่ก็จะหนาวมากนะครับ เราก็ควรดูแลบ่อกุ้งก้ามแดงของเราให้ดี เพราะถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับ ก็อาจจะทำให้กุ้งเราตายได้นะครับ และนี่ก็เป็น ข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผม เคยเลี้ยงกุ้งก้ามแดงมาในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็มาบอก กล่าวและบอกต่อกันไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้สนุกกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ มีปัญหาก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอดเลยนะครับ ส่วนใครที่ทักมาในเฟซผมนะครับ รบกวน inbox ข้อความมาบอกผมด้วยนะครับ ว่าตามมาจาก YouTube นะครับ ผมจะได้รับเพื่อนไว้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ